ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว ยีนทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Piger Works 17RD ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้เป็นตัวที่เฟดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้กันก่อนเลย นะครับ ก็ ตัวนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นผ้าที่ แน่นและเฟดค่อนข้างโอเคนะครับ หมายถึงว่าหลายคนชอบเฟดแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ รหัส 17RD นะครับผม ผ้าทอแนวแน่นๆนะครับ มาดูจากข้างหลังกันก่อน นะฮะ ก็ข้างหลังเนี่ยตรงนี้เป็นป้ายหนังม้าปั๊มความร้อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า มันจะกลืนไปกันหมดเลยนะครับ เป็นป้ายหนังม้าฮอสไฮนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกระเป๋าหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว Piger Works นะครับ ใช้ได้2สีก็คือสีส้มแล้วก็สีเหลือง แล้วก็ตรงนี้มีการเย็บ tagging เพื่อให้มันเสริมความแข็งแรงนะครับ หูเข็มขัด ด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรรอย tagging สีน้ำเงินฟ้าของทาง Piger Works เขานะครับผม ตัวห่อใช้เป็น3เส้นนะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ยเราจะอาจจะเห็นเป็น2เส้น แต่ว่าข้างในจะเห็นเป็น3เส้น ก็คือตรงกลางจะเป็นสี indigo กลืนไปนะครับ กับสีกางเกงนี่ เห็นไหมด้านในก็จะเป็น3เส้นสวยงามนะครับผม แล้วก็ มาในส่วนของข้างหน้าบ้างนะครับ ตัวนี้ เป็นกระดุม5เม็ด นะครับ ตัวบนเป็นกระดุม เงิน แท้ 925 หมายถึงว่ากระดุมเงินแท้ๆนะครับ เม็ดหนึ่งก็หลายร้อยครับประมาณ500 กระดุมเงินหล่อ ซึ่งความละเอียดเนี่ยละเอียดมากๆ แต่ว่าผมไม่สามารถซูมให้มันเห็นได้ เห็นหรือเปล่า สีมันสะท้อนไปหมดเลยไม่เห็น โอเคช่างมัน นะครับ ในส่วนของข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระดุมทองเหลือง กลึงเอานะครับ ก็ด้านหลังเป็นหมุดสกอร์วิล แล้วก็มีจุด mark กระดุม นะฮะ เราชัดสุดได้ประมาณแค่นี้นะ ตัวนี้เป็นผ้า 17 ออน 17 RD ริมสี ตัวนี้เป็นริมใหม่ ก็จะเป็นริมสีออกแนวสีดำๆสีดำชมพูอะไรเงี้ย แต่ จริงๆมันเป็นสีคล้ายๆสีดำนะครับ เย็บลูกโซ่ก็จะเป็น ลูกโซ่สี ทางของทาง Piger Works เขาเรียกว่าอะไรสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะฮะโค้งใน สุดๆเนียนโคตรนะฮะ แล้วก็เป็นลูกโซ่2เส้น แล้วก็เป็นด้ายโค้งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ นะครับ ก็จะมีการปรับในเรื่องของกระดุมหมุดโค้งสีริมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวผ้าตัวเดียวกันนะฮะซึ่งตัวเฟดจะเป็นตัวข้างหลัง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าตัวเฟดเป็นยังไงนะ ในส่วนของกระดุมตัวนี้เป็นกระดุมทองแดงหล่อขึ้นมานะครับความละเอียดจะค่อนข้างเยอะมากครับเราจะเห็นว่ามันจะนูน กว่าชาวบ้านเขานะครับด้านหลังเป็น หมุดสกอวิลนะครับตรงนี้ก็จะมี กระเป๋าลับกระเป๋าลับก็จะมีสีริมเหมือนกัน นะ กระเป๋าซับใน เป็นลาย herringbone นะครับผมก็จะเป็นลายก้างปลาสลับสลับสลับนะครับ หมุดก็จะเป็นของสกอวิลหมดเลยมันเป็นหมุดสีทองแรงนะฮะ แล้วก็ ในกระเป๋าซับในด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้เป็นลายกระเป๋าอันใหม่ของทาง Piger Works นะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นป้าย Care Tag ป้าย Care Tag จะออกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ feel สัมผัสจะนุ่มๆหน่อยแล้วก็ด้านหลังจะบอกว่าตัวนี้เป็น ใช้ยังไงได้มั่งซักอะไร number เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ โดยรวมผ้าตัวนี้จะแน่นๆแข็งๆนะครับ fade ออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่ fade กันแล้ว มาจบกันไปกับตัวใหม่ มาดูตัวที่ fade กันแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ fade แล้วโอ้โห โหดมาก ครับผม fade แล้วจะเป็นอย่างนี้ คือจะบอกเลยว่าใครใส่ก็สวย นะครับ หน้าขามาเต็มๆนะฮะ ตัวนี้รายละเอียดก็จะต่างกันที่แบบพวกกระดุมพวกอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนเพราะว่าเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ตัวหมุดก็จะไม่เหมือนแต่ว่าผ้าเนี่ยเหมือนกันแน่นอนสังเกตเห็นได้ว่าผ้าเนี่ยค่อนข้างแน่นทอแบบ แน่นๆเห็นลายข้างหลังไหม โคตรแน่นนะครับ บอกเลยว่าสุดใครที่อยากได้เฟดแน่นๆอย่างเงี้ยต้อง 17RD เลยตัวนี้ สวยมากๆนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เฟดแล้วนะครับ ขาก็จะ เป็นอย่างนี้ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเก่าที่ริมมันจะเป็นสี เนี่ยครับเห็นไหมริมจะเป็นสีแดงๆ ตัวเก่าโพงก็จะเป็นสีคนละสีแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาจะปรับในเรื่องของเอกลักษณ์นิดๆหน่อยๆไม่ใช่เอกลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรพวกวัสดุพวกอะไรเงี้ย ให้มันแบบตามล็อตตามสมัยทัน ปรับให้ดีขึ้นขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับนี่ก็เฟดประมาณนี้ โคตรโหดกระโดดยิง ให้ดูเฟดกันชัดๆอีกรอบนึง นะก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า Piger Works 17RD ที่มีคนขอให้ผมรีวิวมาก็ตั้งนานยังไม่ได้ทำเลยก็ขอโทษด้วยนะฮะ ขอจบคลิปการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ